สวัสดีครับนักเรียนวันนี้บทเรียนออนไลน์วิชาปสามศูนย์สองศูนย์ห้านะครับพลศึกษาแอโรบิกสำหรับม หก นะครับสำหรับคาบแรกก็จะเป็นการยืดเหยียดกล้ามเนื้อนะครับสำหรับวิชาแอโรบิกของเรานะครับเป็นการเต้นแอโรบิกแบบ low impact นะครับแล้วก็มีการยืดเหยียดกล้ามเนื้อวันนี้จะมีหกท่านะครับวันนี้เรามาเริ่มท่าแรกนะครับท่าแรกคือท่า marching นะครับเป็นพื้นฐานของแอโรบิกคือการย่ำเท้าอยู่กับที่จำนวนแปดจังหวะนะครับจะมีอยู่สองลักษณะคือ marching in และก็ marching out นะครับอ่าเรามาดูสาธิตกันเลยนะครับ ขั้นแรกเราจะเริ่มจากเท้าซ้ายนะครับเป็น marching ยกเข่าขึ้นมาเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะครับอันนี้คือ marching in ส่วน marching out จะเป็นการแยกขาออกมาระดับไหล่นะครับ แล้วก็ย่ำเท้าลงไปแปดจังหวะเหมือนกันเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับจากนั้นสลับการ marching in out นะครับเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับอันนี้คือท่าแรกท่าที่สองนะครับคือ squat นะครับ squat คือการแยกขานะครับแยกขามาระดับไหล่นะครับแล้วก็ ย่อนะครับเข่าลงไปนะครับเข่า นะครับไม่เกินปลายเท้านะครับ และยืดขึ้นมา ขากลับมาที่เดิมนะครับเป็นหนึ่งจังหวะนะครับ ลองดูก่อนนะครับ หนึ่งจังหวะก่อนนะครับหนึ่ง สอง สามและสี่ นะครับคราวนี้แปดจังหวะเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดอันนี้คือสควอตนะครับอันที่สามนะครับก็คือการยืดกล้ามเนื้อนะครับก็คือประนมมือเหนือศีรษะนะครับประนมมือเหนือศีรษะ ขึ้นมานะครับทั้งสองมือ ประนมมือเหนือศีรษะนะครับแล้วก็หายใจเข้า และออกนะครับ เป็นการยืดกล้ามเนื้อนะครับ ง่ายๆนะครับอีกหนึ่งท่านะครับอีกหนึ่งท่าจะเป็นการพาดแขนนะครับพาดแขนแล้วก็ ดึงหัวไหล่นะครับ ดูนะครับยืดแขนไปนะครับข้างใดข้างหนึ่งและข้างหนึ่งขึ้นมาล็อกไว้แล้วก็ดัดกลับมานะครับ ศีรษะนะครับมองข้างหัวไหล่ไปนะครับ นับหนึ่งถึงสิบ นะครับ อ่ะอีกหนึ่งข้างนะครับ ยืดมาแล้วก็ หันไปเหนือหัวไหล่นะครับ โอเคผ่านไปอีกหนึ่งท่าอีกหนึ่งท่าคล้ายๆกันเลยครับชูมือเหนือศีรษะแล้วก็ดึงข้อศอกนะครับอย่างเช่น มือซ้ายนะครับแล้วก็งอศอกลงมาทางด้าน แผ่นหลังนะครับและอีกมือหนึ่งดึงข้อศอกลงมานะครับเป็นการยืดหัวไหล่นะครับ อีกข้างหนึ่งนะครับอีกข้างหนึ่งเหมือนกันเลย ดึงหัวไหล่ไว้หายใจเข้าและออกนับหนึ่งถึงสิบนะครับ อ่าเรียบร้อยครับสำหรับท่าต่อไปนะครับท่าต่อไปง่ายมากก็คือการเอียงตัวนะครับการเอียงตัวก็คือยืดมือขึ้นมาหนึ่งข้าง นะครับ เอียงไปอีกข้างหนึ่งสมมุติเราชูมือซ้ายขึ้นมาใช่ไหมครับแล้วก็เอียงไปทางด้านขวานะครับ ทางด้านขวานะครับเป็นการยืดลำตัว อีกมือหนึ่งเท้าเอวไว้นะครับ เพื่อรองรับ แรงโน้มถ่วงของเรา อ่าอีกข้างหนึ่ง ยกขึ้นมาเอียงลำตัว นะครับ อ่า เรียบร้อยครับสำหรับวันนี้การยืดกล้ามเนื้อสำหรับวิชาแอโรบิกนะครับก็จบไปแต่เพียงเท่านี้นะครับขอให้นักเรียนติดตามชั่วโมงหน้านะครับจะเป็นอะไรก็ให้นักเรียนติดตามในเว็บไซต์ออนไลน์การเรียนของหมวดวิชาสุขศึกษาและพลศึกษานะครับของวิชาแอโรบิกวันนี้สวัสดีครับ